ก็หั่นตามแบบเส้นที่เรา ปั้งไว้นะครับ คือแบบ รสชาติเข้าเนื้อมากนะครับ อร่อย
ไปกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านนะครับที่กดติดตามทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube หรือทาง TikTok นะครับตอนนี้เนี่ยผมมีผู้ติดตามรวมมากกว่า ห้าแสน คนแล้วครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆอีกนิดนึงครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับหรือหากเพื่อนๆนะครับมีคำถามต่างๆนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่ทาง Facebook นะครับแล้ว inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับหรือทาง YouTube นะครับสามารถคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมจะตอบให้ทุกคำถามนะครับเพราะผมเป็นคนตอบคำถามทาง inbox แล้วก็คอมเมนต์เองนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย
ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันครับ เริ่มจากอันดับแรกก็มาเตรียมหมูก่อนนะครับ วันนี้ผมใช้หมูสามชั้นนะครับ แบบนี้ ใช้เป็นแผ่นใหญ่นะครับ อันนี้ก็น้ำหนักประมาณ หนึ่งโล ห้าขีดนะครับ หรือว่าหนึ่งโลครึ่งนะครับนะ ก็เลือกหมูที่มันสวยๆแบบนี้นะครับ ใครจะทำเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ผมจะทำประมาณนี้นะครับ อันนี้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็จะมา บั้งนะครับ นะทำให้ตัวหมูเขาเนี่ย มันเป็นตารางนะครับ กรีดลงไปนะครับ ให้ถึงชั้นไขมันนะครับ แต่อย่าให้ขาดนะครับ แล้วก็อย่าให้โดนหนังนะครับ แนะนำให้ใช้มีดแบบคมๆนิดนึงนะครับ การทำแบบนี้นะครับ จะทำให้ตัวเครื่องปรุงต่างๆนะครับ แทรกซึม เข้าไปในเนื้อหมูได้ง่ายนะครับ นะ แล้วก็ มีกลิ่นหอมแล้วก็อร่อยนะครับ อ่า เนี่ยมันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ เห็นไหม นี่ อ่า แล้วผมก็จะมาใส่กระมังแบบนี้นะครับ เพราะว่า เพื่อไม่ให้หนังมันโดนตัวเครื่องหมักหรือว่าน้ำตาลนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ ไหม้ง่ายนะครับ เนี่ยเห็นไหมใส่กระมังแบบนี้มันจะห่อไว้นะครับ ทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะใส่ผงพะโล้ลงไปนะครับ ก็ประมาณหนึ่งช้อนชาครึ่งนะครับ ใส่ลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ เอามือนะครับ ลูบๆเนาะให้เครื่องเทศนะครับ มันซึมเข้าไปในเนื้อนะครับ ผมใส่เพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ยังไม่ค่อยทั่วเท่าไหร่ อ่าจากนั้นก็หมักเครื่องเทศไว้ก่อนนะครับ จากนั้นขั้นตอนถัดมานะครับ เราจะมาทำตัวเครื่องปรุงนะครับ เครื่องปรุงนะครับ อันดับแรกผมจะใส่ผงปรุงรสนะครับ ลงไป หนึ่งช้อนชานะครับ จากนั้นก็ตามด้วยเกลือนะครับ สองช้อนชานะครับ ผสมตัว เกลือกับตัวผงปรุงรสให้เข้ากันก่อนนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงนะครับ หรือใช้น้ำตาลอ้อยก็ได้ ถ้าไม่มีก็ใช้น้ำตาลทรายนะครับ นี่ก็สิบช้อนชานะครับ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะครับ จากนั้นก็ให้นำหมูนะครับที่หมักตัวเครื่องเทศไว้นะครับ มาใส่ น้ำตาลนะครับ ใส่ไปครึ่งเดียวก่อนนะครับ จากนั้นก็ คลุกๆนะครับ ทาๆนะ แล้วก็ ตัวน้ำตาลที่เหลือนะครับ เราก็มาค่อยๆใส่นะครับ ตรงที่มันแบบรู้สึกว่ามันไม่โดนนะครับ มันก็คือแบบ ต้องค่อยๆทำนะครับ ให้ ตัวทุกอย่างนะครับ แทรกซึมเข้าไปในเนื้อจน ทั่วถึงนะครับ อ่าพอ ทาน้ำตาลนะครับ กับตัวเครื่องปรุงต่างๆ แล้วหนึ่งรอบนะ ผมจะเพิ่มตัว ผงพะโล้ไปอีกนะครับ เป็นชั้นที่สองนะครับ อันนี้ถ้าใครคิดว่าแบบความหอมมันพอแล้วก็ไม่ต้องใส่เพิ่มเลยนะครับ แต่ผมแบบ ชอบให้มันแบบหอมๆหน่อยนะครับ ก็จะใส่เพิ่มไปอีก ประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ แล้วก็ลงน้ำตาลนะครับที่เหลือ นี่ก็โรยให้ทั่วๆนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยซอสมะเขือเทศนะครับ นี่ก็จะช่วย เพิ่มในเรื่องของรสชาตินะครับ แล้วก็ความกลมกล่อมความนุ่มนะครับ แล้วก็ ทานะครับ เดี๋ยวตอนนี้คือน้ำตาลมันก็อาจจะแบบเริ่ม ละลายกลายเป็นน้ำนะครับ ก็พยายามลูบๆให้ทั่วนะครับ ไม่งั้นมันจะแบบไม่เข้าเนื้อเนาะ จะอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ อ่าหลังจากลูบตัวซอสทั่วแล้วนะครับ อันนี้ยังไม่จบนะครับ อีกหนึ่งส่วนประกอบสำคัญนะครับ นั่นก็คือ น้ำผึ้งนะครับ อันนี้ผมจะใส่ไปประมาณ สองถึงสามช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นก็ รูปนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ จะบอกว่าตัวนี้นะครับจะช่วยทำให้มีความหอมนะครับ แล้วก็ฉ่ำนะครับ ต้องบอกว่าหมูย่างเมืองตรังเนี่ยจะมีความหวานนะครับ มีความหอมนะครับ มีความเค็มนะ พอทาน้ำผึ้งจนทั่วนะครับ ก็ หมักทิ้งไว้แบบนี้นะครับ อย่างน้อยเนี่ย สามถึงห้า ชั่วโมงนะครับ หรือใครจะหมักข้ามวันก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูข้างล่างนิดนึงนะ นี่เห็นไหม หนังหมูมันจะแบบไม่ค่อยโดนความหวานหรือเครื่องเทศแต่ถามว่าก็มีบ้างนะครับนะ อันนี้ เห็นไหม แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราทำตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราจะคว่ำลงนะครับ อ่ะ หมูนะครับ อันนี้หมักไว้ สิบ ชั่วโมงนะครับนะจะได้แบบนี้เห็นไหม จะมีน้ำละลายออกมานะครับ แล้วก็ตัวหมูมันจะแบบรู้สึกแข็งๆนะครับ ให้เราเตรียมฟลอยด์นะครับ แบบนี้ นะ แล้วก็พับมุมนะครับ แบบนี้นะครับ พับทุกด้านนะ ให้ สวยงามเรียบร้อยนะครับ อ่า ใครไม่มีก็อาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ แต่แนะนำให้หามานะครับ จากนั้นนะครับผมจะเอา หมูนะครับลงใส่ลงไปแบบนี้ นะครับ เห็นไหมครับ หนังมันจะแบบว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยโดน อะไรเท่าไหร่นะครับ จากนั้นนะครับให้เอากระดาษนะครับที่ สะอาดสะอาดนะครับ หรือผ้าก็ได้นะครับ มาเช็ด เช็ดตัวแบบ เครื่องเทศที่มันติดอยู่หนังด้านบนออกนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไหม้นะครับ เวลาเราอบ เช็ดออกประมาณนี้นะครับ พับฟอยล์นะครับ ให้มันขึ้นมาแบบพอดี หนังแบบนี้นะครับ แล้วเราก็แบบว่าบีบๆหน่อยนะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือเหมือนเรา ล็อกตัว หมูนะครับ ให้มัน แน่นนะครับ จากนั้นนะครับก็มาใส่หม้ออบแบบนี้นะครับ นี่ก็เอาส้อมนะครับ จิ้มด้านล่างนิดนึง ทั้งสี่ด้านนะครับ เพื่อให้ตัวน้ำนะครับเขา ไหลออกไปนะครับ จากนั้นก็ ปิดฝาอบนะครับ นี่ก็อบใช้ไฟประมาณ สองร้อย องศานะครับ อบไปประมาณ สิบห้า นาทีก่อนนะครับ อ่าก็นี้ครับหลังจากอบไป สิบห้า นาทีนะครับ ก็ จะได้แบบนี้นะ เห็นไหมหนังมัน จะตึงๆนะครับ อ่า จากนั้นนะครับผมจะใช้ปลายมีดนะครับ ทิ่มนะครับ ทิ่มไม่ต้องลึกมากนะครับ อ่า ระหว่าง ทิ่มนะครับ ตัวฟอยล์นะครับ เราก็เปิดออกได้แล้ว เพราะว่าหมูมันเริ่มที่จะแบบเซ็ตตัวนะครับ ที่เราจิ้มหนังหมูแบบนี้นะครับ เพราะว่าเราต้องการให้ตัวไขมันนะครับ มันไหลออกมานะครับ จิ้มให้ทั่วนะ อันนี้ส้อมมันจะจิ้มไม่ลงนะครับ เพราะว่าหนังมันแข็งเนาะ เราใช้ปลายมีดนะครับ ทิ่มๆ อ่ะ จากนั้น เดี๋ยวผมจะกลับด้านนะครับ ตัวหมูเนาะ นี่ก็ ระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะค่อนข้างร้อน จากนั้นก็เอาหนังหมูลงนะครับ เห็นไหมจะได้แบบนี้นะครับ จากนั้นเดี๋ยวเรา จะอบต่อนะครับ อันนี้ก็อบประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะครับ ให้ตัวเนื้อเขาสุกนะครับ อ่าอันนี้นะครับหลังจากที่ อบนะครับ อันนี้ผมอาจใช้เวลาเพิ่มนิดนึงครับ เป็นหนึ่งชั่วโมงนะครับ เห็นไหมเนื้อก็จะ สุกแบบนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนถัดมานะครับ เราก็จะมา กลับด้านเพื่ออบหนังต่อนะครับ อ่า ขั้นตอนนี้ก็ต้อง ระวังนิดนึงนะครับ อ่าเห็นไหม อันนี้คือแบบหมู สวยมากนะครับ หนังไม่เปื้อนไม่เปอะเลยนะครับ กลับด้านมาอย่างนี้นะครับ ก็เอากระดาษนะครับ ชุบน้ำนิดนึงนะครับ เช็ดนะครับ ปกติเวลาเขาทำกันนะจิ้มปุ๊บเนี่ยไขมันมันจะออกมานะครับ แต่ว่าของเราใช้ หม้ออบมันอาจจะมันไม่ ไม่ไหลออกมานะครับ เราใช้น้ำมันทานะครับ ทาให้ทั่วๆแบบนี้นะครับ จากนั้นเราจะอบต่อนะครับ ด้วยไฟประมาณ สองร้อย ยี่สิบ องศาถึง สองร้อยสี่สิบ องศานะครับ ขึ้นอยู่กับเตาอบนะ อ่านี้นะครับ หลังจากที่อบไปประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็จะได้แบบนี้ ขอบๆมันอาจจะไหม้นิดนึงนะครับ พอดี ผมลืมเอาฟอยล์นะครับ คลุมไว้นะ ใครที่แบบว่าไม่อยากให้มันไหม้ก็เอาฟอยล์คลุมไว้นิดนึงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวให้ดู ด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็คือแบบว่าเหมือนหมูย่างเมืองตรังเป๊ะนะครับนะครับนี่ก็เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นนะครับ พักไว้ก่อนเนาะ อ่าอันนี้นะครับก็ ถ้ามันดำไปนะครับ ก็แค่เอากรรไกรนะครับ ไปเล็มๆออกนิดหน่อยนะครับ ก็หั่นตามแบบเส้นที่เรา ตั้งไว้นะครับ ต้องบอกว่าเนื้อเนี่ยค่อนข้างที่จะนุ่มมากๆเลย ก็เสร็จแล้วครับสำหรับหมูย่างเมืองตรังนะครับ เดี๋ยวชิมดูเนาะ รสชาติคือแบบ หมูย่างเมืองตรังนะครับ แต่ว่า อาจจะบอกว่าสูตรนี้อาจจะแบบ หนังไม่ไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่เนาะ แต่ก็แบบว่าเราไม่มีเตาอบแบบเขานะครับ ยังไงก็ลองไปทำดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ